สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะเอาสะระแหน่ที่ดาวชำไว้ในแก้วกาแฟแบบนี้นะ เป็นการชำน้ำค่ะ วันนี้จะเอาลงปลูกในดินนะคะ โดยวิธีที่จะทำวันนี้เนี่ยก็คือเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งหลายคนคือเวลาเอาสะระแหน่ที่ชำในน้ำเนี่ยปลูกลงดินค่อยจะตายค่ะ เพราะรากเนี่ยอาจจะโดนกระทบกระเทือนหรือว่ารากขาดนะคะ วันนี้ดาวก็จะมาปลูกแบบว่าไม่กระทบกระเทือนระบบรากของเขาเลยค่ะ อยู่ในฝาขวดแบบนี้เลยนะคะ และวิธีนี้เนี่ยยังดูสะอาดน่าเด็ดมากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ดาวก็ใช้แก้วเดิมในการปลูกนะคะ เทน้ำออกประมาณให้เหลือประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสามของแก้วค่ะสำหรับวัสดุปลูกวันนี้นะคะ ใช้เป็น ดินใบก้ามปูผสมกับขุยมะพร้าวสับนะคะ แบบนี้ ทีนี้ดาวก็จะเอาสองอย่างเนี่ยผสมรวมกันเลยค่ะ ใช้มือก็ได้นะ จริงๆก็ควรใส่ถุงมือด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก็เอาส่วนผสมของเราเนี่ยใส่ลงไปในแก้วเดิมนี่แหละค่ะ ดินใส่ลงไปค่ะ ให้เต็ม พอเต็มแบบนี้เราจะทำเป็นรูนะคะ แบบนี้รูตรงกลาง อย่างนี้นะคะ พอทำรูตรงกลางเสร็จเรียบร้อยก็เอา แก้วนะคะ ฝั่งฝาขวดที่ใส่ลงไป กดลงไปแบบนี้ อืม คือเราจะปลูกทั้งที่มีฝาขวดแบบนี้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือผักของเราเนี่ยจะได้แบบว่าอยู่ข้างบนนะ ดูสะอาด ไม่เปื้อนกับดินนะคะ ไม่เปื้อนกับวัสดุปลูก อ่า หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็ใช้ฝาเนี่ยอยู่ข้างบนแบบนี้เลยนะคะ สะระแหน่ของเราเนี่ยจะได้อยู่ข้างบนไม่เปื้อนกับดินหรือวัสดุปลูกนะคะ ดูสะอาดไปอีก น่าเด็ดกินนะคะ แล้วก็พอปลูกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราถึงจะไปเจาะรูค่ะสำหรับการเจาะรูนะคะ ก็ไปเจาะรูให้หมดเลยทั้งด้านล่างด้านข้างนะ เจาะเยอะๆได้ยิ่งดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราไปหาเป็นโหลมาแบบนี้ อันนี้เป็นโหลขนม ส่วนของปากโหลเนี่ยเข้ากับขวดได้ดีเลย ดาวลองๆแล้วนะคะ พอใส่ลงไปปุ๊บ นี่ พอดีขวดเลยนะคะ ก็เอาเวลาใส่น้ำก็แค่ว่าให้น้ำมันปริ่มๆแค่ตรงนี้ก็พอ หรือว่าไม่ต้องให้น้ำปริ่มก็ได้เดี๋ยวอันนี้น้ำมันสูงเกินไป ใส่ไปมันจะพอดีขวดเลยแบบนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย ไอ้น้ำจากข้างล่างนะคะ จะออกขึ้นมา พอไอ้น้ำขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้เข้าไปที่ดินนะคะ ทำให้ดินมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยค่ะ แถมดูสะอาดสะอ้านนะคะ น้ำตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่เป็นปุ๋ยหรือฮอร์โมนต่างๆได้ค่ะ หรือเวลาเรารดน้ำล้างใบ เราก็รดน้ำล้างใบตรงนี้นะ น้ำก็จะลงไปข้างล่างค่ะ ไม่หกเลอะเทอะด้วยนะคะ วิธีนี้สามารถที่จะเอาไปปลูกไว้ในบ้าน ในครัวเรือนหรือโต๊ะอาหารได้เลยค่ะ ถ้าจะรดน้ำล้างใบก็รดหรือว่าฉีดได้เลยนะคะ แบบนี้ เรียบร้อย อันนี้จะให้ดูนะคะ ก็คือสะระแหน่ที่เราปลูกเนี่ยจะไม่สัมผัสกับดินหรือวัสดุปลูกเลยค่ะ ก็จะดูสะอาดน่าเด็ดกินมากเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วย เพราะไอน้ำจากข้างล่างจะค่อยๆระเหยขึ้นมาค่ะ และการปลูกแบบนี้เนี่ยอัตราการรอดก็สูงมากๆเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้ขยับรากใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ พอเรารดน้ำไปเนี่ยดินหรือวัสดุปลูกก็จะค่อยๆกลบรากนะคะ รากก็จะเดินดีค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ